คิกออฟ หนังสือพิมพ์กีฬารายวันกระดาษปอนด์เจ้าเดียวในเมืองไทยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาเจอกับผมป๊อปวีรพลในช่วง คิกออฟ สตอรี่ นะครับ คุณผู้ชมได้ดีใจกันทั่วหน้าไปแล้วหลังฟุตบอลบุนเดสลีกากลายเป็นลีกแรกครับที่ทำให้ทั่วโลกคลายเหงา ในวันเสาร์นี้ที่จะกลับมาถ่ายทอดสดฟุตบอลให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกครั้งเรียกได้ว่าพรีเมียร์ลีกเจ้าเข้ากันเลยทีเดียวแหกกดดันให้รัฐบาลคลายล็อกดาวน์กันยกใหญ่ผลคือทำสำเร็จครับรัฐบาลอังกฤษประกาศให้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะกันได้หลังจาก สิบสอง มิถุนายนนี้ แต่ก่อนที่ฟุตบอลสดจะกลับมาผมขอพูดถึงเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันบอสอันเป็นที่รักของผมครับ ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าการ retire ของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมาแบบกระทันหันเพราะเมียป๋าเคที่เสียน้องสาวอันเป็นที่รักทำให้เกิดอาการซึมเศร้าส่งผลให้เฟอร์กี้รู้สึกว่าถึงเวลาที่ต้องทำเพื่อเมียบ้างหลังตลอดการคุมทีม ยี่สิบเจ็ด ปีเขาสร้างความโดดเดี่ยวให้กับภรรยาเรื่อยมาเรื่องนี้พาทิสเอฟล่าเล่าให้ฟังแบบสุดช็อกผ่านพอดแคสต์ว่าก่อนที่เฟอร์กี้จะวางมือป๋าเขาวางแผนต้องการได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งที่สามก่อนเลิกคุมทีมโดยระหว่างการซ้อมเขากระซิบผ่านเอฟล่าว่าจะมีนักเตะ big name เข้ามาสู่รั้วโรงละครแห่งความฝันให้รอฟังข่าวให้ดีซึ่งสองคนที่ป๋าเอ่ยถึงคือการ comeback ของคริสเตียโนโรนัลโดและพ่วงแกเรตเบลจากเรอัลมาดริดมาด้วยเฟอร์กี้บอกว่าถ้าจะเอายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกสมัยก็ต้องเอาไอ้สองคนนี้แหละซึ่งโอกาสเป็นไปได้แกยืนยันว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แถมเอฟล่าส่งข้อความไปถาม ซี อาร์ เซเว่น ว่าบอสจะเอานายกลับโอลด์แทรฟฟอร์ดจริงหรือไม่โรนัลโดตอบว่า yes แต่หลังจากนั้นไม่นานระหว่างที่เอฟล่าเดินทางมาถึงสนามซ้อมแคริงตันเขาเห็นนักข่าวมาหน้าสนามซ้อมเต็มไปหมดเขาพูดในใจว่าเอาละเว้ยมันแล้วล่ะนักข่าวมาเยอะขนาดนี้ต้องมีใครตกเป็นข่าวใหญ่แน่ๆหรือไม่ก็ต้องมีใครโดนแฉฮึฮึฮึแต่พอเข้ามาในสโมสรมีคนกระซิบว่าให้นักเตะทุกคนไม่ต้องไปสนามซ้อมให้ไปรวมตัวกันที่ dressing room เฟอร์กี้จะมีอะไรคุยด้วยซึ่งเอฟล่าบอกว่าทุกครั้งที่บอสนัดรวมตัวไม่เคยเป็นข่าวดีเลย พอป๋ามาถึงเขาพูดว่าอย่างที่พวกนายได้ยินข่าวลือนักข่าวข้างหน้าไม่ได้พูดผิดผมจะขอ retire หลังจากจบซีซั่นนี้น้องสาวเมียฉันตายเมียผมกำลังเป็นทุกข์เธอต้องการผมถึงเวลาที่ผมต้องตอบแทนเขาบ้างแล้วจากนั้นเฟอร์กี้ก็เดินไปขอโทษชินจิคางาวะและโรบินฟานเพอร์ซี่นักเตะสองคนนี้เขาเพิ่งซื้อเข้ามาสู่ทีมแต่สุดท้ายเฟอร์กี้ก็พาแมนยูไนเต็ดเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ ยี่สิบ แต่มีรายงานตามมาว่าป๋าผิดหวังและโมโหสุดขีดที่ปีศาจแดงต้องตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยน้ำมือของเรอัลมาดริดเพราะหลุยส์นานี่ได้รับใบแดงที่ไม่เป็นธรรมนี่คือเรื่องราวของอเล็กซ์เฟอร์กูสันซึ่งผมเชื่อว่าคุยกันหนึ่งเดือนก็ไม่จบเขามี story มากมายกับปีศาจแดงทั้งการเปิดเผยล่าสุดของแลนกิกส์ว่ามีเพียงสี่คนเท่านั้นที่เฟอร์กี้ไม่เคย hair dryer ใส่สี่คนนั่นคือแปะร็อบสัน เอริกคันโตนารอยคีน และคริสเตียโนโรนัลโดไว้จะเอามาเล่าให้ฟังอีกนะครับวันนี้เอาไปคุยกันได้ต่อว่าโรนัลโดและแกเรตเบลเกือบย้ายมาอยู่แมนยูแล้วหากเฟอร์กี้ไม่ retire เสียก่อน คิกออฟ สตอรี่ ใน คิกออฟ หนังสือพิมพ์กีฬารายวันกระดาษปอนด์เล่มเดียวในเมืองไทยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า